บรรยากาศ เย็นนะคะทุกคน <laughs> เห็นเงียบๆอย่างเงี้ย ลมไม่พัดอย่างเงี้ยเย็นมากเลย ตอนนี้ Bobby อยากเล่นบอลนะเนี่ย ดูสิ 4 โมงเย็นแล้วนะคะทุกคน อากาศเย็นมันไม่มีแดด ฮะ ลูกชายอยากเล่นบอลเนี่ย ให้มีใกล้กันนี้ให้มีใกล้กันนี้ ให้มีใกล้กันนี้ <laughs> อยากเล่นบอลเหรอเราก็อยากเล่นบอล โอ้ยก็ต้องพามาเล่นเนี่ย มีหนาวมากเลยนะเนี่ย ก็มาก็มาอู้ เพิ่งจะมีลมพัด ใบไม้ก็เต็มบ้านเลย บ้านเศรษฐีนะนะทุกคนเนี่ย บ้านคนรวยนะจ๊ะตรงข้ามบ้านพี่นุ่น แต่เขาขายแล้วแหละ เขาจะสร้าง เป็นตึกขึ้นมาเป็น ตึกแบบว่าเป็นห้องเป็นห้องให้ ผู้สูงอายุอยู่ เขาก็จะเก็บเงินเป็นรายเดือนจ้ะ เศรษฐีมาซื้อเรียบร้อยแล้วบ้านหลังเนี้ย ล้าน น่าจะ1,400,000 500,000 ยูโร แพงมาก อ้าวทำอะไรอ่ะ คุณชายทำอะไร เข้าไปเล่นข้างใน Bobby หมามีเย็นลูก หมามีหนาว Ga binnen ja หมามีเย็นลูก เดี๋ยวตอนเย็นหมามีก็ต้องทำงานอีกเลยเนี่ย โอเค เข้าไปเล่นข้างในครับ Ga binnen ja Is goed โอเค โอ้ ลมเพิ่งมาจ้ะทุกคน ลมพัดวอยๆยิ่งเพิ่มความหนาวเหน็บเข้ามาโอ้ย จะเข้าไปบ้านแล้วนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ